สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Kodchakonก็มีเรื่องดีๆ คำแนะนำดีๆ เคล็ดลับดีๆ มาแจ้งให้ทุกๆท่านทราบในเพจแฟรนไชส์มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมต้นตำรับของบ้านแพ้วเหมือนเดิมนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ นักขายส่วนมากนะคะ จะพลาดแค่สามอย่างนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ Kodchakon นะคะ เจ้าของแฟรนไชส์มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมต้นตำรับของบ้านแพ้วจากประสบการณ์จริงนะคะ จากประสบการณ์จริงจะมา แนะนำเคล็ดลับดีๆสำหรับนักขายยุคออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่ง Kodchakon เนี่ยเรียนรู้แล้วก็ ทำแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง นะคะ มาอย่างต่อเนื่อง หกถึงเจ็ด ปีได้แล้วนะคะ ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็แฟรนไชส์มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมต้นตำรับของบ้านแพ้ว และวันนี้นะคะก็จะออกมาแนะนำเคล็ดลับดีๆเผื่อใครเอาไปทำตามแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ส่วนมากแล้วนักขายนะคะ นักขายส่วนมากเนี่ยจะพลาดแค่สามสิ่งนี้เท่านั้นนะคะ สิ่งแรกนะคะ ไปเร็วมาเร็วนะคะ เพราะว่ามืดแล้วตอนนี้ก็อยู่โกดังมะพร้าวนะคะ อ่ะมะพร้าวก็เข้าและจะส่งทุกวันเป็นปกติของแฟรนไชส์มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมต้นแบบของบ้านแพ้ว และตัวแทนก็ขายดีทุกสาขาหน้าร้านเลยนะคะ ขายดีส่งออกทุกวันทุกตัววัตถุดิบ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตแชร์หน่อยค่ะ ใครแชร์ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองวันนี้วันพระด้วยนะคะ ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบ้างนะคะ นะ วันนี้ก็จะมา แนะนำเคล็ดลับดีๆนะคะ ไม่ได้แจ้งไม่ได้บอกใครจะพอจะไลฟ์ก็ไลฟ์เลยนะคะ ก็มารับฟังเอาทีหลังละกันนะคะ บางท่านที่ไม่ได้เข้ามารับชมรับฟังได้ยินเสียงชัดเจนไหมขอฟังเสียงหน่อย ได้ยินไหม เสียงไม่ได้ยินหรอ พูดตั้งนาน ได้ยินชัดเจนใช่ไหม อ๋อโอเค โอเคค่ะนะคะ เสียงชัดเจนภาพชัดเจนนะคะโอเคนะคะ หนึ่งนะคะข้อแรกเลยนะคะอ่าสำหรับนักขายส่วนมากเลยนะคะข้อแรกเลยนะคะ เราจะขาด การเรียนรู้การศึกษาการวิเคราะห์ นะคะเวลาเราจะขายอะไรอย่างเงี้ยพอเราอยากจะขายนะคนส่วนมากเนี่ยก็คือขายเห็นคนอื่นขายดีคือก็ก็ขายตามขายแบบแบบไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นดียังไงไม่ศึกษาไม่ค้นคว้าว่ามันคืออะไรแล้วเราขายแล้วเราจะ ได้ผลลัพธ์ยังไง แต่คิดแค่ว่าเห็นเขาขายได้ขายดีเราก็อยากจะขายเหมือนเขาแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราขายนั้นน่ะ อ่ามันมันจะมันจะให้อะไรกับตัวเราและมันจะให้ อะไรกับลูกค้าบ้าง ลูกค้าจะได้รับประโยชน์จะได้รับอะไรจากสินค้าที่เราจะขายบ้างนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่คิดถึงตัวเองว่าเออพอเราลงทุนไปแล้วทำไปแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปต่อได้ยังไงเราจะเราเราไม่ได้มองการไกลไงเรามองแค่ว่าเราอยากจะขายแค่นั้นเอง อ่ะพอเราขายถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์เราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้วางแผนนะแล้วทีนี้วิธีการขายของเราก็ไปไม่สุดไปได้แค่ครึ่งเพราะว่าพอไปถึงกลางทางถ้ามีการแข่งขันเกิดขึ้นเรามองแค่ว่าการขายปุ๊บนะเรามองแค่ว่าเราอยากขายปุ๊บนะเห็นคนนั้นคนนี้ขายดิบขายดีใช่ไหมเราก็ขายตามเขา พอเราไปถึงกลางทางแล้วทีนี้สายป่านเราไม่ยาวพอเราก็อยู่ได้แค่นั้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องปิดร้านหรือไม่แม้กระทั่งโลกออนไลน์ก็เหมือนกันถ้าเราไปเราไปไม่ถึงเราไปเราไม่ศึกษาดีๆเราไปเราไปได้แค่ครึ่งทางเราเริ่มท้อเราเริ่มเหนื่อยเพราะว่าเรายังไม่เห็นผลลัพธ์เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาวิเคราะห์วางแผนหาทางแก้ด้วยไงเราคิดแต่เราเราอยากขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องมีการวิเคราะห์วางแผนแล้วก็ <coughs> เรียนรู้กับมันในระยะยาวๆไม่ใช่ว่าแบบว่าคิดอยากจะขายก็ขายเห็นคนนั้นคนนี้ขายดีก็ขายเนี่ยเขาถึงบอกว่า อาฐานของของนักขายนะเป็นเหมือนพีระมิดเลยนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะมากันเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงกลางทางตรงนี้ ก็เริ่มท้อแล้วทำวิพากษ์วิจารณ์นู่นนั่นนี่อันนี้พูดถึงเรื่องออนไลน์ก่อนอ่ะก็เริ่มท้อเริ่มเครียดเริ่มนู่นเริ่มนี่เพราะเราไม่แข็งพอและเราไม่ได้เรียนรู้เราไม่ได้ศึกษาไม่อะไรใจเราก็ถอดแล้วเราก็เลิกไปเลยปริยายใช่ไหมคะอ่าส่วนมากแล้วจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคนที่เขาเข้มแข็งพอเขาจะเขาจะขึ้นมาถึงยอดให้ได้เขาจะต้องมองให้สูงเขาจะต้องมองให้ถึงยอดพีระมิดนั้นนะแล้วมีคนประสบความสำเร็จมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยทางด้านโลกออนไลน์นี้นะคะ Kodchakon ก็เกิดในโลกออนไลน์นะคะ Kodchakon ก็ ทำตัวเองเกิดมาด้วยโลกออนไลน์นี้นะคะก็มีประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วเยอะแยะมากมายนะคะอย่างที่เห็นในเฟซในเพจอะไรต่างๆของ Kodchakon ทั้งเครื่องสำอางแล้วก็แฟรนไชส์นะคะะมีตัวแทนทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะแล้วก็ ในประเทศไทยนี้ทั้งแฟรนไชส์แล้วก็เครื่องสำอางก็มีตัวแทนนะคะโอเคแล้วข้อที่สองข้อที่สองนะคะ เราวางแผนเราวิเคราะห์ เราเรียนรู้เราศึกษาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องลงมือทำ ลงมือทำทันทีเลยนะคะ พอเราคิดเราวางแผนเราโน่นนั่นนี่แล้วเราทำเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะผลจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ทำในสิ่งที่เราวางแผนเรารู้เรารู้มาแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นแหละทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆทำทุกวัน อ่ะเราทำแบบที่เราเรียนรู้มาเราทำในแบบที่เราศึกษามาว่าสินค้าของเราตัวเนี้ยมันมันตอบโจทย์ผู้บริโภคยังไงบ้าง อ่ะมันตอบโจทย์ตัวเรายังไงบ้างและเราจะต้องไปต่อยังไงเราก็ต้องทำทำอ่ะคือวางแผนเราก็ต้องลงมือทำ นะคะถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้ผลลัพธ์ใช่ไหมอ่าเราก็ต้องลงมือทำนะคะลงมือทำให้สุดจิตสุดใจตัวอย่างนะคะไอดอลของ Kodchakon คือคุณพิมรี่พายนะคะเขาทำปุ๊บนะอันนี้ใครสังเกตในช่วงอ่ากล่องสุ่มนะคะกล่องสุ่มกล่องละแสนอ่ะ <coughs> เขาไม่ได้คิดนะเขาไม่ได้คิดเองอ่ากชกรส่องอยู่แอบมอง เขาจะมี เอฟ ซี เขานั่นแหละแค่ทักขึ้นมาตามแอบไลฟ์เขาอะว่า ทำไมคุณพิมรี่พายไม่อ่าจะทำเป็นกลุ่มกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้เขาเห็นปุ๊บเขา บอกเลยเขาจัดเลยเขาจัดตอนนั้นเลยเขา ดูแล้วเขาทำเขาลงมือทำทันทีเลยเขาไม่รู้ผลลัพธ์ด้วยและเพียงแค่สิบนาทีหรือเปล่า กี่ล้านอะสิบล้านหรือเท่าไหร่น่ะเออนั่นแหละคือเขาเขาทำเขาลงมือทำทันทีนะคะเราเราต้องมองคนที่เขาประสบความสำเร็จเราก็ต้องเรียนรู้แล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนในธุรกิจของเรานะคะให้ให้มันตรงกับธุรกิจของเราเราดูความมุ่งมั่นของเขาดูการวิธีการทำงานของเขาแต่ว่าเราไม่ได้ไปลอกเขาเลยโดยโดยตรงแต่เราลอกความเข้มแข็งของเขาโดยไหวพริบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือคือนักขายส่วนมากแล้วจะจะขาดกันทำไปก็ คือคือบางทีก็เอาแต่ดูเอาแต่ฟังเอาแต่นู่นนั่นนี่ไม่ทำสักทีก็เลยไม่รู้ใช่ไหมคะเออก็เลยไม่รู้ว่าพอทำไปแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงก็กล้ากลัว คำว่ากลัวก็คือกลัวอยู่อย่างนั้นแหละก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีใช่ไหมก็เลยไม่รู้ผลลัพธ์เลย Kodchakon ก็เหมือนกันนะ Kodchakon ไม่กลัว Kodchakon คิดว่า Kodchakon ทำแล้วลุยไปเลยลุยคือเรียนรู้แล้วไงเรารู้แล้วเหมือน Kodchakon เรียนรู้เรื่องมะพร้าวอ่ะพอรู้เรื่องมะพร้าวแล้ว ถ้าเราแค่รู้อะเรายังไม่ได้ทำอะ เราก็ไม่รู้ผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม Kodchakon ลุยเลยจะทำอะไร Kodchakon ทำเลยคือรู้มาแล้วเรียนรู้มาแล้วศึกษามาแล้วนานแล้วเอาทำเลยอ่าทำเสร็จปุ๊บมาข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากและเป็นอะไรที่จุดที่แบบนักขายส่วนมากเนี่ย ตาย ตายตายเพราะข้อสามเนี่ยคือคุณลงมือทำแล้ว คุณไม่ทำซ้ำคุณไม่ทำซ้ำๆทำมันซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละทำแบบเดิมๆที่คุณทำนั่นแหละทำแล้วให้มันให้มันแบบทำทุกวันทำมาตรฐานทำให้มันได้มาตรฐานอะ ทำทุกวันเลยคุณเคยทำอะไรในการขายของคุณคุณทำไปเลยอ่ะเหมือนกับ เหมือนการโพสต์งานนะงานออนไลน์ อ่ะเพราะตอนนี้Kodchakonโฟกัสไปออนไลน์แน่นอนเพราะว่าไม่มีใครไปหน้าร้านคุณแน่นอนน้อยมาก นะเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะไปหน้าร้านลูกค้าส่วนมากเดี๋ยวนี้อยู่ในออนไลน์นะKodchakonสอนตัวแทนทุกคนเลยว่า ทุกวันนี้ลูกค้านะหน้าร้านนี่น้อยมากในเมื่อทางแอปต่างๆนู่นนั่นนี่เขาเป็น Delivery ส่งถึงบ้านให้คุณแล้วคุณก็จงเข้าโลกออนไลน์ได้แล้วถ้าคุณอยู่แค่หน้าร้านน่ะไม่ได้Kodchakonสอนแม้กระทั่งด้านออนไลน์ให้ตัวแทนทุกสาขาเลยนะคะทำทุกวันทำซ้ำๆทำเดิมๆนะคะมันไม่มีใครมาการันตีได้ว่า ถ้าเราวางแผนลงมือทำและเราไม่ทำแบบต่อเนื่องไม่ทำซ้ำๆแล้วน่ะไม่มีใครมาบอกคุณได้ว่าผลลัพธ์ของคุณจะสำเร็จหรือคุณจะล้มเหลวแค่คุณพยายามทำมันแบบอย่างนั้นอ่ะพยายามมุ่งมั่นอ่ะอ่ามุ่งมั่นและคิดถึงความฝันของคุณอ่ะแค่นี้คุณก็ประสบความสำเร็จแล้วKodchakonไม่เคยย่อท้อนะคะไม่เคยสนใจวิกฤตใดๆทั้งสิ้นทำอยู่อย่างนั้นแหละทำซ้ำๆของKodchakonทุกวันแบบนี้โพสต์ก็โพสต์รีวิวมากูก็โพสต์โน่นนั่นนี่ทุกอย่างอ่าคือทำแบบเดิมๆอ่ะทำแบบเดิมนี่ใครสังเกตนะใครเป็น เอฟ ซี Kodchakonมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะทำแบบนี้ทุกวัน วันละหลายๆโพสต์ด้วย และสอนทุกคนสอนแอดมินสอนอ่าพนักงานและก็สอนอ่า ตัวแทนทุกคนให้ทำไม่บางคนไม่กล้าไม่กลัวKodchakonก็เลยเสริมคำมาว่า เดี๋ยวKodchakonช่วยช่วยด้านยิง ad ยิง ad ทุกวันนี้ก็บอกตรงๆเลยว่าค่า ad สูงมากเพราะว่า Facebook ปิดค่าการมองเห็นหลายๆอย่างมากเออมันจะสูงมากถ้าเราโฟกัสไม่ถูกจุดไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะเหมือนกับเราหว่านเงินทิ้งนั่นแหละดังนั้นแล้วใครที่เข้ามาโลกออนไลน์ต้องศึกษาดีๆนะคะถ้าจะหวังแต่ยิง ad ยิง ad ยิง ad ถ้าคนไม่มีประสบการณ์อะละลายเงินทิ้งนะคะKodchakonบอกเลยสมัยก่อนKodchakonยิงโอ้โหแป๊บเดียวแบบหืมจริงเหมือนกับหว่านแหได้ปลามาเป็นร้อยอะเป็นแสนอะเออลงทุนแค่พันเดียวอะไรประมาณเนี้ยเออ แต่ทุกวันนี้ค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วมัน ถ้าเรามันคือการแข่งขันมันสูงเข้ามาในโลกออนไลน์อ่ะเราก็ต้องศึกษาเยอะๆนะคะ ศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วเราก็ ลงมือทำโดยทันทีนะคะแล้วเราก็ทำมันซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละทำแล้วทำอีกถ้าคุณไม่ทำซ้ำทำแล้วทำอีกคุณก็จะไม่รู้ผลลัพธ์เลยถ้าคุณทำมันเรื่อยๆทำมันซ้ำๆนะสักวันหนึ่งความฝันของคุณก็จะเป็นจริงทุกคนให้ความสนใจคุณทุกคนเชื่อมั่นในตัวสินค้าคุณคุณ คุณเชื่อมั่นในตัวเองหนึ่งละ ทุกคนก็ต้องเชื่อมั่นในตัวคุณแต่ถ้าวันไหนที่คุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณเช่นกันนะคะโอเคยังไงนะคะวันนี้นะคะKodchakonก็ มาที่โกดังมะพร้าวนะแล้วก็ มีเคล็ดลับดีๆเล็กๆน้อยๆมาฝากนักขายทุกๆท่านนะคะที่อยากจะ ลุกขึ้นได้ในช่วงวิกฤตในในด้านเนี่ยแหละในด้านออนไลน์มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ก็มีรายได้ได้ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ มี รายได้ได้ยิ่งคนที่มีหน้าร้านถ้าคุณถ้าคุณทำเข้ามาในโลกออนไลน์เนี่ยรายได้คุณก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะยังไงอยากให้ทุกคนเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเองรักเชื่อมั่นในตัวสินค้าของตัวเองมุ่งมั่นนะคะยังไง Kodchakon วันนี้ ก็ดึกแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะ ก็มาเตรียมส่งมะพร้าวเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวแทนแฟรนไชส์วันนี้จะส่งไปแล้วทุกสาขาหน้าร้านนะจ๊ะพรุ่งนี้อีกส่งทุกวันเลยนะคะเพราะว่าตัวแทนแฟรนไชส์ Kodchakon เข้าออนไลน์ทุกสาขาหน้าร้านนะคะใครไม่เข้า Kodchakon ดันให้เข้าทุกคนแล้วก็จะส่งเดลิเวอรี่ทุกร้านทุกสาขานะคะแล้วก็ train การตลาด train วิธีการทำวิธีการขายทั้งออฟไลน์และออนไลน์ให้ทุกสาขาหน้าร้านเลยสอนแบบฟรีๆสอนตัวต่อตัวนะคะและ Kodchakon เป็นคนที่สอนเองแนะนำเองทุกอย่างเองนะคะด้านออนไลน์แล้วก็เรื่องวัตถุดิบโน่นนั่นนี่ Kodchakon ช่วยทุกสาขาหน้าร้านนะคะไม่เคยทิ้งบางท่านอยู่กันมาสี่ปีสองปีเราช่วยกันเรายืนไปด้วยกันรอดทุกวิกฤตนะคะยังไงวันนี้ Kodchakon ก็จะขอ อำลาสวัสดีสวีดัตแล้วนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วเหมือนจะมืดๆแล้วยืนด้วยวันนี้ยืนเพื่ออยากจะให้มันเสียงดังนะคะอยากให้ไมค์มันเสียงดังนะคะยังไง Kodchakon ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกิจการงานเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตวันนี้วันพระขอให้คำพูดของ Kodchakon เป็นจริงและขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะฝากด้วยนะแฟรนไชส์มะพร้าวน้ำหอมสูตรดั้งเดิมต้นตำรับของบ้านแพรวแบรนด์ Kodchakon นะคะสวัสดีค่ะ